วันนี้พาลูกสาวมาซื้อต้นไม้ไปประดับร้านนะคะ ก็ได้ต้น อะไรนะ โบกอะไรนะ โบก อ๋อ พัดโบกทองเนาะค่ะ ต้นนี้พัดโบกทองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ กวัก มงคลเนาะค่ะ กวักมงคลเนาะค่ะ เป็นไม้มงคลทั้งนั้นเลยนะคะ
แถมขี้ไก่ให้เม็ดนะคะ
แล้วก็ ไม้สนเนาะค่ะต้นสนนะคะสน
ขอบคุณค่ะขี้หมูอันนี้ขี้ไก่
สีสันสวยงามเนาะค่ะ ต้น
ถูกไหมคะ
ค่ะ
ตระกูลสนนะคะ เราก็จะมาหาซื้อต้นลิ้นมังกรขอบเงินขอบทองนะคะ
ไป
ไปประดับหน้าร้านค่ะ บัวไม้น้ำนะคะ มุมนี้แบบเย็นสดชื่นเลยนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ สวัสดีทักทายคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ สวัสดีทักทาย FC ด้วยค่ะ
มี ซิลเวอร์ นี่มังกรอ่ะมีซิลเวอร์ มีเงินทางแท้ไม่เอาเนาะ
มันตากแดดนะคะ
ค่ะ คุณยายเจ้าของร้านบอกว่าลิ้นมังกรขอบเงินขอบทองไม่มี หนูจะเอาต้นอะไรไปฝากพี่บุ๋ม
หนูคิดอยู่ว่าหนูจะเอากุหลาบเพราะว่าพี่แกชอบกุหลาบแต่ว่าจะหยอกมา
<laughs>
เพื่อนอะ
หมากับแมวหยอกกัน
หรือว่าหนูจะเอาเทเวล่าไปฝากเรา
อันนี้ก็สวยนะลูก
นี่นี่นี่
ที่ร้านแกมีหรือยัง
ถ้าหนูเอา มีแต่ว่าหนูอยากได้
อันนี้ก็ดอก
มาชมมุมไม้ดอกไม้ประดับมุม
ค่ะ
ไม้พุ่ม
สวยจังเลยอ่ะ
ตะมุตะมินะคะ
เดี๋ยวไปล่าให้50 บาทเฮ้ยให้70
ว้าว มีต้นหมากเขือน้ำเนาะค่ะพี่น้อง
มาตรงนี้
ค่ะ
เฮ้ยไวจริงๆ
น้องแมวจอมป่วนของคุณยาย
เฮ้ยไม่ได้เหรอ
กินทอดมันก่อนคุณยายละ คืออันนี้มันยังไม่ได้ใส่กระถาง
ไหวแท้เนี่ย
แล้วมันก็
หนูอยากได้ที่ใส่กระถาง
สีนี้ใช่ไหมลูก
อันนี้50 บาทพัดโบกทอง
สีนี้สวยดี อ่า นี่แต่อันเนี่ยแต่ต้นเนี้ยยืนคู่
โลกไม่รู้จะหาจากของจากเข้าด้วย ไม่เปิดแล้วค่ะ อันเล็ก50เป็นคู่ละ90
ต้นนี้ทรงต้นเขาสวยอ่ะลูก
ถ้า เลือกไม้พวกนี้อย่าไปจับดอก
สีดอกก็สวย ลำต้นเขาก็สวย
ฉันจับนิดก็นี้จะหน่อยดำทำ
เยอบิร่า
เวลาดอกโรยแล้วก็ตัดมันจะได้รีบแตก
สวยๆจ้า งามอีหลีจ้าพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นมึงในมึงใกล้ๆแฮงงามคักเนาะจ้าพี่น้อง
สิ สิมาซื้อ
เห็นคนไปซื้อของตลาดนัด
สารคาม
ซื้อไปทีไรเห็นมาหมดไม้ตายเพราะว่าคนนั้นจับโยกนี่กระเทือนถึงรากนะเขาจับต้นมาโยก
อ๋อ
สวนกุหลาบสวยๆค่ะ
ค่ะ สวยคัดมาทุกต้นค่ะเนี่ย
เห็นดอกไม้แล้วสดชื่นเลย
อันนี้ก็สีแปลกดี
ค่ะ เป็นสีของเขาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่กลีบดอกบานดอกไม้เห็นไหมไม่เหมือนเขาเห็นไหม็
เป นสีธรรมชาติ
เป็นสีธรรมชาติแล้วกลีบเห็นไหม กลีบก็แปลกๆมีแปลกกว่านี้อีกอยู่แต่ไม่เอามากลัวขายไม่ได้
กลีบเขาจะไม่ เหมือนใครเลย
ออกเขียวเลยจะ
เขาเรียกกุหลาบอะไรคะ
มันจะมีชื่อของเขาแต่ละตัวอยู่
กุหลาบสีม่วง
เนี่ยถือว่าม่วงเข้มอยู่นะ
กลีบดอกเขาสวยมากเลยเนาะ เป็
ใช่แล้วจะมีม่วง
นเกลียวเลยอ่ะ เป็นเกลียวแบบ
และจะมีม่วงตัว
เนาะ กลีบดอกเขาแบบเป็นเกลียวเป็นเกลียวแบบถี่ๆเลยงามอ่ะ
จะมีม่วง
เหมือนกุหลาบแบบว่าทำมืออ่ะ เหมือนดอกกุหลาบที่เราประดิษฐ์ประดอยเอง
ใช่
อ่า
นี่
นะ ที่ผมบอกว่าไม่เอา
สวยงาม ดอกนี้สวยเป็นพิเศษเลยค่ะ มี2สีนะคะ น่าจะมาจากการฉีดสีเนาะค่ะ ไวโรส บานใกล้จะร่วงแล้วเนาะค่ะ ชมกุหลาบเพลินๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ สรุปแล้วเราก็ได้พัดโบกทองแล้วก็กวักมงคลนะคะ แล้วก็ได้เยอบิร่าด้วย ต้นสนด้วยนะคะ ต้นสนนี่ชอบสีสันของใบเขาเนาะค่ะ คุณยายก็บริการให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณยายนะคะ
อันนี้ใส่ในรถเนาะอันนี้ใส่หลังรถใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใส่หลังหรือใส่หน้า
เอาใส่หลังรถค่ะ
มีดอกเอาไว้ข้างหน้าดีกว่าเดี๋ยวลมมันโยก ใช่
โอ้มีน้องเหมียวด้วย น้องเหมียวอยากมีส่วนร่วมด้วย
ไปไกลไหมคะไปไกลไหมคะ ไปไกลไหม
ครับ
ไปไกลไหม
ก็ ไม่ไกลค่ะ
ไกลค่ะในตรง
อันนี้ใส่หลังรถเลยไหม
ได้ค่ะ
ใส่หลังรถได้ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณคุณผู้ชม ขอบคุณ FC นะคะ ที่มาชมร้านดอกไม้สวยๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ